ยายแม้นหมอตำแยประจำหมู่บ้านกำลังทำคลอดให้กับจำปาไม่สาวที่สามีตายในสนามรบโอ้โหทำไมคลอดยากอย่างนี้ไม่ได้กันละข้าขอเวลาไปรับนางตานีมาช่วยก่อนนะเจ้านอนรอข้าสักครู่นะยายแม้นรีบปั่นจักรยานไปสวนกล้วยอย่างไวเร็วๆเข้านางตานีจำปามันปวดท้องจะคลอดแล้วจะจะยายทั้งสองเดินทางมาถึงบ้านจำปาแต่ก็ต้องแปลกใจทำไมเสียงมันถึงเงียบขนาดนี้จำปาจำปากเป็นไงบ้างโอ้นี่เกิดอะไรขึ้นใครช่างโหดร้ายมาทำร้ายแกเช่นนี้จำปาที่นอนหมดลมหายใจลูกที่คลอดออกมาก็ไม่มีก็ไม่เห็น พวกเขาสำรวจรอบบริเวณทันใดนั้นก็เจอกับเลือดที่หยดเป็นทาง ทั้งสองรีบตามรอยนั้นไปทันที นั่นไง เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่นั่นทั้งสองรีบวิ่งตามไปจนทันอ้าวนี่แกเองหรือยายผีปอบแกฆ่าจำปาแล้วเอาลูกเขามาหรือนี่ โอ้โอ้โอ้ข้าเปล่านะคะว่าจะไปแอบกินไก่บ้านนางจำปาแต่พอดีได้ยินเสียงร้องให้ช่วยพอข้าขึ้นไปจะช่วย นางคงตกใจจนตาย ข้าไม่รู้จะทำไงจึงอุ้มลูกเด็กน้อยมาเลี้ยงเออเออว่าแต่แกสองคนช่วยเอาไปเลี้ยงให้หน่อยสิข้ารำคาญเสียงร้องจะแย่แล้วอ้าวไงเป็นงั้นตรูอีกแล้วหรือนี่ ยายแม้นกำลังต้มน้ำร้อน ชงนมให้เด็กน้อยที่บ้านนางตานี ลูกกำพร้าไม่มีพ่อมีแม่น่าสงสารจังลูกเอ๋ย ดื่มนมแล้วเราไปเดินเล่นกันดีกว่านะ กลางดึกคืนหนึ่งระหว่างที่ทุกคนกำลังหลับสนิท ยายจ๋ายายจ๋าข้าขอลูกข้าคืนได้ไหมจะข้าคิดถึงลูกข้าเหลือเกิน นั่นมันเสียงนางจำปานี่ เจ้าอยู่นี่ละ ข้าจะออกไปดูเองโอ้โอ โอ้โอ พ่อหนูน้อยหลับฝันดีนะนะนะเออเอ เจ้าเองหรือ นางจำปาใช่ข้าคิดถึงลูกมาก จึงอยากเอาลูกไปอยู่ด้วย เจ้าเองหรือ นางจำปาใช่ข้าคิดถึงลูกมาก
เหรียญนี่รึ
เอเหรียญอะไรนะข้าจะเอาไว้ให้ลูกเจ้านะยายเวลาของข้าหมดลงแล้วข้าขอฝากเหรียญนี่
จึงอยากเอาลูกไปอยู่ด้วย
ให้ลูกข้าด้วยนะเหรียญนี่หรือข้าไปละเอเหรียญอะไรนะข้าจะเอาไว้ให้ลูกเจ้านะ